คนอื่น เพราะฉะนั้นตัวเองก็จะมีความระแวงอยู่แล้วว่าคนอื่นจะจัดอะไรให้จะเตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็งุบงิบงุบงิบเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเราว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อย แต่เราก็พยายามก็จัดเตรียมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆคุณแม่อะไรเงี้ยเตรียมเค้กเตรียมของขวัญเตรียมอะไรกันค่ะ ก็พอเป็นกิมมิคกันในช่วงวันเกิดค่ะ
ย้อนกลับไปเราเตรียมแผนยังไงบ้างมันต้องมีลำดับขั้นตอนยังไงบ้าง
จริงๆเราอยู่ต่างจังหวัดกันค่ะ เราก็เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราคุณแม่ก็สั่งเค้กนะเอาเค้กอะไรที่พี่หมีน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเอามาออกมาเซอร์ไพรส์กันอะไรอย่างเงี้ยมีของขวัญเล็กๆน้อยๆไม่ได้จัดการใหญ่อะไรมากมาย เพราะว่าลูกโป่งเขาก็ไปเลือกเอง เดินไปด้วยกันแล้วก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องเซอร์ไพรส์ละจิ้มเลยแล้วกันว่าอยากได้อันไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอันนู้นอันนี้อันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ให้เขาได้เลือกเอง
มัน challenge แค่ไหนคะกับการที่จะต้องเซอร์ไพรส์ให้มันได้
จริงๆแพนกดดันไหมทุกคนที่บอกว่าไม่ต้องเซอร์ไพรส์ไม่ต้องเซอร์ไพรส์เขารู้อยู่แล้วมันจะต้องเหนือแผนยังไง
มันคือว่าต้องทำอ่ะคือต้องทำแต่ว่าจะรู้ไม่รู้ไม่เป็นไรแต่
ไฟบังคับ
เราจะทำเออเราอยากทำอะไรเงี้ยคือถึงแม้จะเห็นว่าเรางุบงิบงุบงิบมีความลับ แต่เราก็จะทำให้สำเร็จเออคือมันอาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์สำเร็จแต่ว่าเราได้ทำให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ ในวันเกิดเขาก็จะบอกโอ้โหปีนี้ก็ตั้งเท่านี้เท่านี้แล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกไม่เป็นไร คือจะอายุเท่าไหร่แต่เรา enjoy ทุกคนมีความสุขได้กินเค้กได้แบบได้ birthday กันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นช่วงเวลาดีๆ
สีหน้าเขาเป็นยังไงพอตอนเราแบบว่าจะเซอร์ไพรส์
สีหน้าเขาระแวง
เขารู้ทัน
ระแวงเขารู้ทันเขาว่าเดี๋ยวต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราไปให้ทัน
แบบเห็นหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็ตามนั้นแล้วก็ จับตลอดจับตลอดแล้วก็บอกว่าอย่าร้องเพลงนะอย่าร้องเพลงนะเพราะคนเยอะอย่าร้องนะ เราก็ร้องเลย <laughs> เราก็ร้องเลยเออใน
เขาแกล้งตกใจให้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ทำการแสดงใส่เราไหมทำการแสดงว่าเอ้ย
เขาก็ทำการแสดงใส่เรานิดหน่อยว่าแบบอ๋อพี่ต้องดีใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็บอกว่าเอานิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คิดว่าน่าจะดีใจแหละอย่างคือหมายถึงเขาอาจจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้ แต่ว่าเมื่อมีพวกเราที่ชอบการเป่าเค้กชอบการร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราแทนน้องๆคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตั้งใจจะทำให้พี่หมีกันค่ะ
ที่ผ่านมาเราเรื่องการเซอร์ไพรส์เราทำสำเร็จไหมหรือว่าที่ผ่านมามัน fail หมด
เออเคยสำเร็จบ้างไหมสักครั้งอะไรเงี้ย
มันแทบไม่เคยสำเร็จเลย
มันแทบไม่เคยเซอร์ไพรส์หรือแทบไม่เคยเกิดขึ้น
มันว่าแต่ละมันมีบ้างที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยรู้แต่มารู้ใกล้ๆหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่โดยส่วนมากแล้ว 80%เนี่ยไม่สำเร็จ
เป็นเพราะเขาเป็นตำรวจปะเขาเลยจับทิกได้หมดอะไรเงี้ย
เออหรือเขารู้มุมว่าเดี๋ยวคนนี้จะต้องมาอย่างนี้มันจะต้องมี trick
ใช่ เพราะเขาอ่ะชอบเซอร์ไพรส์คนอื่น แล้วก็คือเจ้าแผนการซ้อนเหนือชั้นกว่าเราเยอะ
เออ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะคิดระแวงบอกว่า คนนู้นจะทำแบบนี้ คนนี้จะทำแบบนี้ แต่จริงๆเราไม่ซับซ้อนขนาดนั้น แล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าเราอยากให้ เราอยากร้องเพลงอยากเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เราก็จะเตรียมให้เขา
เยี่ยมอ่า
รู้ก็รู้ไม่เป็นไร แต่ว่าอยากทำให้
แต่ยืนยันว่าในทีมเราไม่มีใครมีพิรุธใช่ไหม
ค่ะ
เลิกลากอย่างนี้
คิดว่า <laughs> ไม่มีเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะทำการแสดงได้ดีหมด คิดว่าไม่มีค่ะแต่ก็เรียบร้อยไปด้วยดีค่ะ
เออ อย่างด้วยความที่มันคบกันมาหลายปีแต่งงานกันแล้วแล้วมันยากมากกับการที่จะต้องคิดการเซอร์ไพรส์ในแต่ละปีให้มันดูแบบแตกต่าง
เออไม่เหมือนเดิม
จริงๆมันคงมันณจุดนี้มันคงไม่ใช่เซอร์ไพรส์แบบโหต้องแบบมีอะไรเยอะแยะมากมายยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่แค่ว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราเรียกว่าดีได้ทานข้าวกันได้พร้อมหน้าพร้อมตากันหรือไปทำกิจกรรมทำอะไรดีๆด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแพนว่าพี่หมีโอเคแล้วแหละแล้วก็ได้เป่าเค้กกันเป็นหนึ่งในแบบโอกาสสำคัญวันสำคัญหนึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะ
สมมุติถ้าสมมติ
มีของขวัญอย่างอื่นเนี่ยมีของขวัญอย่างอื่นให้ไหม
มีของขวัญอย่างอื่นให้ไหมมีเป็นแบบพี่หมีชอบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบมีหูฟังมีอะไรเล็กๆน้อยๆให้เขา
จริงๆการ
เอาที่ได้ใช้เพราะเขาก็จะบอกว่าเขาไม่เอาเขาโอเคหมดแล้วถ้าอยากได้อะไรเดี๋ยวเราไปซื้อด้วยกันไปหากันเราก็เลยแบบเอานิดนึงนิดนึงให้เขาค่ะ
จริงๆการเซอร์ไพรส์แต่ละครั้งเราคาดหวังอะไรบางคนบอกคาดหวังเสียงหัวเราะคาดหวังน้ำตาคาดหวังความปลื้มปิ่มเนี่ยการคาดหวังอะไรกับตัวพี่หมี
จริงๆแค่เขาได้เห็นความพยายามของพวกเราทุกคน
อ๋อแค่ความพยายาม
ความพยายามที่แพนทุกที่ทุกคนเนาะพยายามแบบว่าเฮ้ยเราไม่ลืมนะเราตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วเราก็เล็กๆน้อยๆเราก็พยายามจะคิดว่าเอ้ยเราจะทำอะไรให้เขาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นรอยยิ้มกลับมาเป็นรอยยิ้มที่รู้ทันแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ยัง
เออ เออ
happy ค่ะ
สี่
อ่ะแล้วถ้าย้อนกลับไปเขาเซอร์ไพรส์เราอ่ะ
ค่ะ
มันหลายครั้งมาที่รู้สึกว่าว้าวกับแบบโอ้
มันว้าวแล้วหลายครั้งก็มีเซอร์ไพรส์กว่าเยอะมาก
โห จริงจังมาก
<laughs> เราก็เลยแบบว่าพี่หมีไม่ต้องเซอร์ไพรส์แพนดีกว่ารู้สึกระแวงเหมือนกันรู้สึกตื่นรู้สึกกลัว
จริงเหรอ
<laughs> เพราะเขาก็จะแบบโหเจ้าแผนการอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายเราก็เลยบอกว่าโอเคเราเรียบๆง่ายๆสบายๆสุดท้ายกินข้าวกับครอบครัวอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่พิเศษแล้ว
เออ
แสดงว่าการเซอร์ไพรส์การที่เขาเป็นตำรวจมันก็มีลำดับขั้นตอนที่แบบว่าเหนือชั้นกว่าแบบว่า
มีการวางแผน
มีการวางแผนมีการคิดเป็นแบบหลายขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการ ได้เขาเรียกไงให้คนนู้นคนนี้ได้ช่วยกันจัด
ตักเตรียม
อ่า
เตรียมอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวแต่ทางเราแบบอลุกกุกกักก็จะ
อ่า
เราใน part นักแสดงเรา
ตามสไตล์
part นักแสดงสู้ยังไงกับคุณตำรวจ
พานักแสดง เราใช้การแสดงเข้าสู้อะไรเงี้ยค่ะทำหน้าเนียนๆเข้าไว้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เนียนๆกันไปค่ะ
เออเพราะหลายคนคิดว่าเออนึกว่าวันเกิดปีนี้พี่หมีจะขอ ไปสักทีไปถึงสักที คุณหมอ
คุณหมอไปหาคุณหมอด้วยดี
ยังไปไม่ถึง เดี๋ยวถ้าถึงเมื่อไหร่แพนบอกเลย <laughs> พี่ๆตามอยู่ในหมู่ก็ช่วยตามแพนด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังถ่าย Time อยู่ค่ะ Time หมุนเวลาตายทางเราก็กำลังเต็มที่ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
แต่ต้องมี plan แน่นอนแล้วแหละว่าอยากจะต้องไปเจอไปคุยกับคุณหมอใช่ไหม
ต้องไปต้องไปใช่ใช่ใช่เป็นความตั้งใจค่ะ
สมมติถ้าการมีน้องเนี่ยแผนคือต้องปล่อยทุกอย่างวางหมายถึงว่าไม่เครียดไม่อะไรเพราะเรื่องนี้มันก็เครียดหรือว่าอย่างเงี้ยมันต้อง
จริงๆแพนคิดว่าเราไปคุยกับคุณหมอก่อนน่าจะโอเคค่ะก็เราจะได้เตรียมตัวถูกเนาะว่าจะต้องเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะแค่ตัวยังไปไม่ถึงพูดอย่างนี้ทุกที
อ่า
ขอโทษจริงๆ <laughs>
แต่ปกติแพ้ก็เป็นคนสุขภาพดีอยู่แล้วเนี่ย recheck ตัวเองตลอดเวลาอยู่
ก็มีตรวจสุขภาพตลอดค่ะ แล้วเราก็ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แต่แพนก็เข้าใจด้วยเวลาหรืออายุที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีอะไรเงี้ย บางทีเนาะความแข็งแรงหรืออะไรต่างๆ มันก็อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามวันนี้แข็งแรงก็ happy ในการที่เรายังคงทำงานได้แบบเนาะเต็มที่ strong อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเรื่องอื่นๆ ก็ต้องดูแลตัวเองกันต่อไป
อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆกับการไปฟื้นฟูที่จังหวัดเชียงรายมอบถุงยังชีพด้วย
เชียงราย ค่ะใช่ค่ะจริงๆก็ไปกับมูลนิธิไร่เชิญตะวันค่ะมีคนที่บริจาคญาติโยมบริจาคของกันเข้ามาเยอะมากก็จะได้เรียกอะไรจัดสรรในการที่จะให้แต่ละพื้นที่ตามความจำเป็นเร่งด่วนของแต่ละที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ตอนที่แพนไปเนี่ยน้ำมันลด
อืม
ลงที่เหลืออยู่คือโคลนซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นช่วงของการฟื้นฟูการช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยซึ่งเยอะมากจริงๆแต่ก็เห็นว่าช่วงหลังมีกลับมาอีกอะไรเงี้ยค่ะตอนก็ส่งกำลังใจกันเต็มที่ขอให้ทุกอย่างแบบเรียบร้อยอย่างเร็วค่ะ
พอเราลงพื้นที่เองมันเป็นยังไงพี่แพนใจหายไหมพอไปเห็นแบบหน้างานอะไรอย่างเงี้ย
เสียหาย
มันมีงานอีกเยอะมากเลยจริงๆที่ยังคงต้องฟื้นฟูหรือช่วยเหลือกันต่ออะไรเงี้ยค่ะในส่วนที่แพนไปจริงๆยังอาจจะยัง เป็นบางพื้นที่เท่านั้นเองยังไม่ได้เห็นแบบเยอะๆหรือในช่วงเวลาที่หนักๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็คิดว่าในฐานะที่เราไปเราก็อยากทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้เนาะหรือให้กำลังใจกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนด้วยอะไรเงี้ยก็เลยณตอนนี้ก็ขอส่งกำลังใจแต่เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปอีกแน่นอนค่ะ
ในช่วงเวลานั้นได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านที่มารับของกับเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้น่ารักมากเป็นกำลังใจค่ะเขาก็จะบอกว่าโอ้ได้ดีใจที่แบบที่เราไปหาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเป็นกำลังใจที่สำคัญคือเขายังกำลังใจดีแบบคือถึงแม้ว่าเสื้อผ้าจะมีโคลนเต็มเลยที่ตากที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะห้องบ้านก็ต้องแบบเอาโคลนออกไปต้องอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังยิ้มได้ยังยิ้มออกยังมีรอยยิ้มอะไรเงี้ยซึ่งนั่นคือพลังมากๆเราซึ่งไปเราเองก็ต้องไปเขาเรียกว่าให้พลังแก่กันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลย เรียกว่าขอเป็นกำลังใจกันเต็มที่จริงๆค่ะ
ก็ประสานพลังกับพี่หมีใช่ไหมคะในการ
ใช่ค่ะพี่หมีคุณแม่น้องๆเนี่ยค่ะแล้วก็ทีมของพระอาจารย์วอที่ไร่เชิญตะวัน
อืม
ท่านก็ทำอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีของอะไรที่เตรียมแล้วเดี๋ยวพอน้ำเยอะมันก็จะหนาวจะมีหน้าหนาวก็จะมีพวกเครื่อง ผ้าห่มอะไรต่างๆที่จำเป็นหมอนเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยค่ะที่มีคนสนับสนุนกันมาเนี่ยก็ท่านก็เตรียมจัดสรรในแต่ละพื้นที่อย่างเร่งด่วนค่ะ
อืมเห็นว่าจะไปอีกครั้งเร็วๆนี้ไหมคะ
เดี๋ยวดูช่วงเวลาค่ะแล้วก็อาจจะหรืออาจจะเป็นต้นเดือนหน้าหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะก็เดี๋ยวดูจังหวะที่ทุกอย่างโอเค
เชียงรายเหมือนเดิมเนาะ
เชียงรายเหมือนเดิมค่ะเชียงรายเชียงใหม่เนื่องจากเป็นจังหวัดที่เราไปบ่อยไงเราก็เลยรู้สึกว่าเราถ้ามีอะไรที่เราสามารถไปช่วยหรือไปแชร์กันได้เนาะไปทำอะไรด้วยกันได้เราก็อย่างน้อยก็ขึ้นไปเป็นกำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผูกพันกับคนเหนือ
อย่างบ้านที่เชียงใหม่ของพี่
เออผูกพันกับคนเหนือเพราะเชียงรายเป็นจังหวัดที่ไปทำบุญแบบบ่อยมากหลายวัดหลายที่เชียงใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถือว่าเป็นที่ที่เราคุ้นเคยค่ะ
อย่างบ้านพี่แพนอยู่ที่เชียงใหม่น้ำท่วมไหมคะ
เชียงใหม่ค่ะ ตรงนี้ไม่ท่วมค่ะไม่ท่วมแต่ว่าในตัวเมืองวันที่ท่วมคือแพนน่ะไม่ยังไม่ได้ขึ้นไป
อืม
วันที่เราไปเห็นก็ลดลงแล้วลดลงแล้วกำลังฟื้นฟูกันอยู่ค่ะ
โอเค
เพิ่มความสู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณจ้าแพนขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เรื่องดีๆ ขอบคุณนะคะ เย็นนี้ไปไทยสุขไหมคะ ไปไทยสุขไหม
อีกรูปหนึ่งฮะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
โอ้เปิดด้วยเลยเนี่ยแพนที่กำลัง